ชา้าพรลเนี่ยเป็นบุญดีสำคัญสำคัญมากๆคณยายตอนมีชีวิตยอยู่นี่ท่านจะย้ำเสมอว่าอย่าให้ขาดเลยแม้แต่ครั้งเดียวถ้าหากมาด้วยตัวเองจะได้บุญร้อเปอร์เซนต์นี่ท่านท่านสอนหลวงพอ่อนะใช่ครับสร้นแล้วว่าวันอาทิตย์ต้นเดือนนี้อย่าขาดนะลูกนะอย่าขาดต้องมา บูชาขับละให้ได้นี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวเพราะว่าการจะทำอย่างนี้ได้ต้องมีการบังเกิดขึ้นของวิชาธรรมกายตั้งพระผู้ปราบมามาบังเกิดขึ้นนั่นแหละวิชาธรรมกายก็บังเกิดขึ้นและการค้นพบวิชาพิเศษเนี่เพื่อให้ได้บุญที่จะนับจะประมาทไม่ได้นี้ก็เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะจ๊ะ ถ้าหากยุคในยุคที่ภาคโปรดอย่างนี้จะไม่มีในะจ้าการบูชาข้ารพระจะไม่มีก็มีแต่การถวายมหาสังฆทานแบบปกติทั่วๆกันไปแต่การที่จะน้อมไปถวายในระดับละเอียดลึกซึ้งนั้นต้องเข้าถึงวิชาธรรมกายเท่านั้นซึ่งพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาท่านย้ำอยู่เสมอเลยย้ำแล้วฝากย้ำถึงพวกเราด้วยในเะจ้าว่า วิชาธรรมกายนี่ยสำคัญอย่างยิ่งวิชาธรรมกายต่น,นั้นจึงจะปราบมาได้เพราะั้งใครทำบุญกับวิชานี้เนี่ยจะได้บุญมากการบูชาข้าพระจะต้องอาศัยวิชาธรรมกายอย่างเดียวอย่างอื่นทำไม่ได้นี่นะจ๊ะแลวก็บุญนี้เนี่ยจะไปถึงกับหมู่ญาติของเราที่ละโลกไปแล้วแม้อยู่ในพ่อพรมที่ปกติรับบุญไม่ได้ คือดเสูบภพภูมิที่ไม่น่ายินดีเนี่ยนะก็จะรับได้